มาชมเหรียญใบเสมาครับ ที่น้อยเกจิคณาจารย์ที่จะสร้างนะครับ เนื่องจากเสมาที่เห็นนี้เป็นเสมา 9 รอบนะครับ เป็นเสมา 9 รอบนะ ของหลวงปู่ถิน จันทธัมโม วัดคอนสาย อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปัจจุบันท่านอายุ 108 ปีนะครับ 12 9 เป็น 108 เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่อายุยืนยาวนะครับ ถือได้ว่าเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานที่อายุยืนอีกหนึ่งรูปของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ 58 นี่ไม่ใช่ราคานะ เป็นหมายเลขนะ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะ ไม่ใช่ 180 บาทนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขนะ ไม่ใช่ราคา ไม่ใช่ราคานะ ไม่ใช่ราคา เดี๋ยวจะพาชมเนาะนะครับ นะ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ๆ เลยนะครับ เป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเป็นเนื้อกะไหล่นาก กะไหล่นากนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อกะไหล่นากนะ กะไหล่นากหมายเลข 58 นะหลวงปู่ถิน ถือว่าเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานนะ ศิษย์ในสายหลวงปู่เสาร์และหลวงปู่มั่นนะครับ ที่กำลังมีชื่อเสียงของจังหวัดยโสธรในขณะนี้ ภาษาอีสานใต้นะครับ ขออนุญาตไม่แกะเนาะนะครับ เดิมๆ เลยนะ นี่เดิมๆ เนาะ ไม่แกะเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะถูกเหรียญเนี่ย เราจับผ่านซองดีกว่าเนาะนะครับ เนี่ยผมมองว่าเหรียญสวยมากเห็นไหมครับ ปั๊มออกมาเหรียญเห็นนัยน์ตาหลวงปู่เลย นัยน์ตาของพระผู้เมตตานะครับ ถือว่าเป็นเสมา 9 รอบนะครับ ไม่ธรรมดานะ เสมา 9 รอบนะครับ หลวงปู่ถินนะ พิเศษนะ พิเศษนะครับ ตอกโค้ดที่สังฆาฏิพิเศษนะครับ สวยงามมากนะ เป็นเหรียญใบเสมาที่ 108 ปีเลยนะ 9 รอบนะ ครบ 9 รอบหลวงปู่นะ ก็มีการทำบุญใหญ่ที่วัดเลยนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ สวยงามมากนะ เนื้อกะไหล่นากนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ หมายเลข 58 ครับนะครับ หมายเลข 58นะ เลขสวยนะ เลข 58 นะครับ ที่ระลึกฉลองอายุครบ 9 รอบนะฮะ หลวงปู่ถิน จันทธัมโม วัดคอนสาย จังหวัดยโสธรนะครับ 10 สิงหา ปี 2568 นะ ปีนี้ปี 69 แล้วนะครับ ที่ทำนะ ถือว่าสวยงามนะครับ ถ้าพี่ชอบทักกันเข้ามาได้ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะ เจริญพรนะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่หมายเลข 108 หลวงปู่ถินนะครับ นี่ครับ ครบ 9 รอบอีกเหมือนกันนะ เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญกลมนะ เหรียญลูกไข่นะครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าชื่นชอบหรือสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อฝาบาตร ฝาบาตรสวยงามเหมือนกันนะ นี่เจริญพรนะ เขาเรียกเจริญพรบนนะครับ เจริญพรนะ ส่วนนี้เสมา 9 รอบครับ โอ้ สุดๆ เลยนะ เนื้อกะไหล่นากด้วยนะครับ หมายเลข 58